ทารกในช่วงแรกเกิดมีไอจามมีน้ำมูกให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ ทารกเป็นหวัดมีน้ำมูกนะคะหรือว่าหายใจครืดคราดเนี่ยอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุของระบบภูมิคุ้มกันนะคะของทารกที่ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่แข็งแรงนะส่งผลทำให้ลูกเนี่ยค่ะต้องต่อสู้กับเชื้อโรคภายนอก ก็ทำให้ลูกเนี่ยค่ะมีอาการเป็นหวัดหรือหายใจไม่สะดวกได้ เช่นใกล้ชิดกับคนป่วยนะคะหรือว่า มีของเล่นที่มีเชื้อโรคนะคะแล้วลูกนำมาเล่น หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอากาศหนาวบ้างเย็นบ้างนะเจอฝนบ้างก็ส่งผลทำให้ทารกเนี่ยค่ะมีอาการเป็นหวัดมีน้ำมูกได้ แล้วก็เรื่องหายใจครืดคราดอย่างเดียวนะคะสำหรับทารกในช่วงแรกเกิดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้สืบเนื่องจากนะคะระบบทางเดินหายใจหรือว่าหลอดลมของทารกในช่วงแรกเกิดเนี่ยค่ะยังไม่แข็งแรงเมื่อเจออากาศเย็นๆนะคะลูกหายใจเข้าก็ทำให้หลอดลมที่ยังไม่แข็งแรงพอนะทำให้ตีบแคบลงเวลาลูกหายใจก็ส่งผลทำให้ครืดคราดได้เพราะฉะนั้นหายใจครืดคราดตรงนี้นะคะถือเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ใช่การเป็นหวัดคุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงอากาศเย็นๆนะคะใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศแล้วเมื่อเด็กโตขึ้นหลอดลมเริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะทำให้การหายใจครืดคราดของลูกเนี่ยค่ะก็จะลดน้อยลงนั่นเองค่ะแต่คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าการที่ลูกไอมีน้ำมูกเป็นหวัดหรือว่าหายใจครืดคราดเนี่ยค่ะลักษณะไหนบ้างที่บ่งบอกว่าลูกของเรากำลังเจ็บป่วยไม่สบายกำลังเป็นหวัดอยู่นะจากการที่ลูกจะเป็นหวัดนะคะให้คุณแม่ดูอาการเหล่านี้อันดับแรกเลยนะคะก็คือมีน้ำมูกไหลตลอดนะคะถ้ามีน้ำมูกเนี่ยคุณแม่ให้นึกถึงเลยเอลูกเราเจ็บป่วยไม่สบายไหมอันที่สองนะคะเอ๊ะมีไข้ร่วมด้วยไหมต้องใช้ประหลอดวัดไข้ดูถ้ามีไข้ก็คืออุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปอันนี้แสดงว่าลูกเป็นไข้หวัดและละมีน้ำมูกร่วมด้วยอันที่สามดูนะคะว่ามีไอร่วมด้วยไหมหากมีไอร่วมด้วยอ๋อแน่นอนเลยนะคะควรที่จะพาลูกหาหมอเพราะว่าลูกของเราอาจจะเป็นไข้หวัดไม่สบายอันที่สี่นะคะก็คือมีร่างกายอ่อนเพลียนะคะซึมลงงอแงกินนมน้อยลงลักษณะเหมือนอาการปวดศีรษะอันนี้ลูกของเราเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาจจะเป็นไข้หวัดแน่นอนพาพบคุณหมอนะคะไม่แนะนำให้คุณแม่ซื้อยามารับประทานเองเพราะว่าเด็กทารกนะคะภูมิต้านทานยังต่ำควรที่จะให้คุณหมอดูแลรักษานั่นเองค่ะหาก ลูกไม่ได้เป็นไข้หวัดนะคะมีแค่มีน้ำมูกอ่าไม่มีไอนะหรือหายใจครืดคราดบ้างนะให้คุณแม่ดูแลรักษาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะถ้ามีน้ำมูกนะคุณแม่เนี่ยใช้ลูกสูบยางแดงนะคะ ดูดน้ำมูกออกจากบริเวณรูจมูกทั้งสองข้างหากมีเสมหะด้วยก็ดูดออกจากภายในปากหรือว่าภายในลำคอลูกนะถ้าลูกมีน้ำมูกที่เหนียวข้นแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือล้างจมูกนะคะ แช่น้ำอุ่นให้รู้สึกว่าอุ่นๆทดสอบโดยการหยดใส่มือของคุณแม่ดูก่อนให้อุ่นพอดีไม่ร้อนจนเกินไปถ้าน้ำเกลืออุ่นๆนะคะนำไปหยดใส่รูจมูกลูกนะคะที่มีน้ำมูกอ่าที่มูกแข็งเลยค่ะถ้าหยดไปสักประมาณ สองสาม หยดทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะน้ำเกลือที่อุ่นๆก็จะไปทำลายกับน้ำมูกที่แข็งๆเมื่อผ่านไปสักสองนาทีคุณแม่ก็ใช้ลูกสูบยางแดงดูดออกนะคะตรงนี้จะให้ลูกของเราเนี่ยหายใจโล่งขึ้นเป็นการล้างจมูกด้วยเป็นการดูดน้ำมูกออกด้วยนะคะยังไงคุณแม่ก็ลองทำลองปฏิบัติแบบนี้ดูก่อนถ้าทำแล้วสักประมาณ สามสี่ วันนะคะอาการลูกไม่ดีขึ้นน้ำมูกยังเยอะอยู่อันนี้ก็ควรที่จะพาลูกพบคุณหมออาจจะต้องได้รับประทานยานะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องลองดูนะดูแลเบื้องต้นก่อนก็ได้ถ้าลูกไม่มีไข้อ่าไม่ไอนะคะไม่มีอาการเหนื่อยซึมอ่อนเพลียหรือไม่กินนมลดลงมีแค่มีน้ำมูกและหายใจครืดคราดลองล้างจมูกดูดออกด้วยลูกสูบยางแดงหลีกเลี่ยงอากาศเย็นๆแล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศดีกว่าถ้าลูกมีแค่เพียงน้ำมูกอย่างเดียวนะคะดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้เดี๋ยวอาการน้ำมูกก็จะเริ่มดีขึ้นก็จะเริ่มหายจะหายไปแล้วก็อาการหายใจคลืดคลาดนะคะเมื่อเด็กค่อยๆโตขึ้นหลอดลมแข็งแรงขึ้นนะก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องใส่ใจนะคะสำหรับระบบทางเดินหายใจลูกสงสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดหากเจ็บป่วยไม่สบายควรที่จะรีบพบคุณหมอจะดีกว่านั่นเองค่ะ